สวัสดีจ้า สวัสดี อยู่ดีมีแสบเลยจ้าเด้ออยู่ดีมีแสบ รายงานข่าวสาวปอพราน ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ มึนสเตอร์พลัส มึนสเตอร์พลัสก็คือ โบสถ์ที่ชื่อมึนสเตอร์ พลัสก็แปลว่าสถานที่ สถานที่ตรงนี้ก็เป็นที่ที่เขา อยู่ในใจกลางเมือง ulm เป็นบริเวณที่ใช้ จัดงานไม่ว่าจะเป็นงาน ดนตรีหรือว่าขาย เขาเรียกว่าขาย ตลาดนัดนะ ก็จะมีตลาดนัดแต่ว่าหลังจากที่เขาทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เขาก็จะ จัดให้เป็นที่ที่สะอาดเรียบร้อย เนาะ สะอาดเรียบร้อยเลยทีเดียว วันนี้เป็นวัน ที่เขามีกิจกรรม กิจกรรมนี้ก็ ชื่อว่า Deutsches Music Fest ก็คือDeutsches ก็คือเยอรมันนะMusic ก็คือ Music Fest ก็คือ Festival ก็คือการ เล่นดนตรี ในวันที่ 29 Mai มีนาคม ถึงวันที่ 1 โอ้พฤษภา มิถุนา ก็ชื่องานเขา ชื่องานของ 29 วันนี้ 30 30 31 1แล้วก็ มีดนตรีกันนี่อันนี้ นี่ก็คือผู้คนที่มาชม มีตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป 16 นาฬิกา 16 นาฬิกา ทำไมถึงได้มา คือว่าไม่ได้เจอเพื่อนสาวคือโดริต้าตั้ง เป็นเดือนแล้วมั้งเป็นเดือนละเดือนกว่าละ วันนี้เจ้าของกันแหละไม่ค่อยมีเวลา วันนี้ก็เลยลองถามเพื่อนดูเพื่อนบอกว่าเออ มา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 ฟังชมดนตรีด้วยกัน เป็นดนตรีกลางแจ้ง เป็นดนตรีกลางแจ้งนี่คือโบสถ์ แล้วก็ดนตรีนี่ก็ ให้ดูฟรีชมฟรีชมฟรี นั่นก็ เราก็มาชมมาดูฟรีกัน ไม่ต้องไป อะไรเขา ก็คนก็มาดูก็เรื่องของเขาอะนะ แล้วก็จะมี เขากำลังจะ ไปเล่นไปอะไรกันเราก็นี่ไง ดนตรี การแสดงดนตรีแล้วเขาก็จะมี อะไรอยู่กลางข้างในกลางแจ้ง มันอาจจะมีอะไร แสดงอะนะ แต่เราก็ยังไม่เห็นเขาเลยว่าเขาจะแสดงอะไรยังไงกัน เราไม่สามารถที่จะแย่ไม้นี่เขาไปได้นะ นี่ก็คือ Fest Deutsch Music Fest Deutsch Music Festival พาให้มาชมกัน ก็คิดว่าเขาคงจะ มีการแสดงอะไรอยู่ตรงนี้สักหน่อยหนึ่งแหละ มาดูกันมาดูกัน ก็เป็น ให้ดูว่านี่เขากำลังจะไปแสดง ในข้างในนี่แหละนะ ก็เห็นว่า ก็คนมาดูมารอมาดูกันเราก็เลย ให้เพื่อนนั่งอยู่ตรงนั้นก่อน <laughs> มีที่นั่ง ถ้าเราลุกมาหมดก็ปรากฏว่าที่นั่งต้องหายไปแน่นอน ถ้าที่นั่งหายไปไม่มีที่นั่งเราก็จะยังไงดีเนี่ย ก็ไม่เป็นไร เราก็ถือว่า มีโอกาส มานำชม นี่ก็เป็นเครื่องดนตรี ที่เขาคงจะ เข้าไปแสดงข้างในอะนะ นี่คือ ulm โบสถ์เมือง ulm Ulm Münster นี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มที่เขาจะ เข้าไปแสดงในนี่นะ เขาจะเข้าไปแสดงใน เราก็เห็น การแสดงที่เขากำลังจะแสดง นี่คือกิจกรรมของฝรั่งเมือง ulm มีดนตรี ประจำ แต่ละเขาจะแสดงกันนะ เขามีร้านมีโรงให้แสดง ก็มาพามาชมข้างหลังเขาก่อน เราไม่ต้องไปชมข้างหน้าเขาหรอก <laughs> เดิน นี่ก็คือในโบสถ์ ที่เราเข้าไปได้ มันก็จะมี ค่าเข้าชมมี บอกราคา ว่าจะเข้าไปเปิดตอนไหนอะไรยังไงอ่ะนะ นี่คือโบสถ์ที่สูงที่สุดในโลก ที่เรา คงได้มาอยู่กันเนี่ยนะ แล้วก็ นี่เราไม่ได้เข้าไปข้างในหรอกแต่ว่า มาให้ชมกันว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ กว่าที่เขาจะ สร้างจะก่อกันนี่คือคนสมัยก่อน เป็นรูปภาพที่เขา ข้างในนู่นเข้าไปได้ แต่ว่าคงจะไม่เข้าไปหรอก หินก้อนใหญ่ๆ ที่เขาแกะสลักที่เขา จัดทำมาเมื่อ น่าจะเป็น800 ปีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าภาคผิดก็ไม่ว่ากันเด้อ ไปข้างใน เย็นข้างในเย็น เหมือนว่าวันนี้เขาปิดนะ เพราะว่าเขา มีกิจกรรมโอ้ตอนนี้มันตั้ง มัน4-5 โมงปิดแล้วแหละปิด นี่ สมัยก่อนถ้านี่รูปเป็นรูปสมัยก่อน แล้วก็ คนผู้คน แล้วก็การที่จะทำโบสถ์สร้างโบสถ์มา ก็ตั้งแต่ไหนแต่ไร ไหนๆเราก็ไม่รู้นะ พามา ชม ให้ชมกัน อากาศร้อนข้างใน อากาศร้อนแม่น้ำดานูบแม่น้ำดานูบหรือแม่น้ำโดเนาหรือดานูบ นี่ไงโบสถ์คือสมัยก่อนนี่เขาสร้างมา ตอนเกิดสงครามโลกเนี่ยนะ ก็มีบอม มีระเบิดตกลงมาแต่ ไม่สามารถทำลายโบสถ์หลังนี้ได้ นี่ก็ถือว่าสุดยอดของความศักดิ์สิทธิ์นะ เรือที่แล่นอยู่ในแม่น้ำดานูบ หรือภาษาเยอรมันเขาเรียกว่าโดเนา Fluss ก็คือแม่น้ำ ของ river นะภาษาอังกฤษ ภาษาไทยก็คือ แม่น้ำ นี่ก็ออกมาข้างนอก แดดจ้าแดดแจ่มเนาะ ก็เตรียม นี่เขาก็เตรียม คือเขาจะมีการ เป็นการแสดงที่จะ แสดงดนตรีให้ เป็นกลุ่มคล้ายๆกับ กลุ่มของ เด็กๆนะ เขาก็จะมาแสดงโชว์ โชว์อยู่ในกลางนี่แหละ มีหลายกลุ่ม เราก็รอชม แต่ดนตรีนู่นเขาก็จะมีเป็นถ้าเป็นวงดนตรีจะข้างบนนู้นจะเป็น แต่ว่าถ้าเป็น กลุ่ม ก็เหมือนเขาเรียกอะไรนะพาเหรด รอนานแล้วเด้อสูไอ้ แดดร้อนเด้อ แดดร้อนแดดร้อนแดดร้อน เอาเถอะว่าอะไรจะเล่น นะ เนี่ย ซ้อมเล่นมาก็นาน ถึงเวลาก็ต้องมีที่แสดงเนาะ มีที่แสดง นี่คือเป็น เรียกว่าฉลองเนาะ festival งานดนตรี เล่นดนตรีฉลอง music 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 เนาะ <laughs> music ก็คือดนตรี <laughs> เราก็มาโอ๊ย ขี้คร้านรอแล้วเด้อ ไปเล่นก็เล่นเดี๋ยวจะค่อยมาถ่ายใหม่เนาะถ่ายนี่ให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนว่า บรรยากาศของโบสถ์ โบสถ์หน้าโบสถ์หน้าโบสถ์ ขึ้นไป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  ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศ นี่เขาก็ซ่อมแซมไปเรื่อยๆนะซ่อมแซมไปเรื่อยๆทุกอย่างก็มีเสื่อมมีซ่อมมีแซมมีเสริมมา แปะถือว่า มันจะยืนมั่นยืนมั่นถาวรก็คงไม่ใช่นะ ยังเดิน บรรยากาศของ ท่านผู้รอ บรรยากาศของท่านผู้รอ ของท่านผู้จัดงาน ดนตรีงานดนตรีงานดนตรี เขาก็จะมาเที่ยวกันเป็นกลุ่มๆ เออนั่น นี่ก็ควบคุมเสียงก็อยู่ตรงนี้ ก็เตรียมคงจะ ได้เวลาแล้ว นี่ไง โอ้มาตรงนี้เลย บุฟเฟ่ คำ พร บุฟเฟ่คำพรกรุ๊ปอ๋อมันเป็นกรุ๊ปของกลุ่ม มาแสดงดนตรี งานดนตรี เออเราเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวทำอันนี้เสร็จก่อนแล้วก็จะต้องมาถ่ายรูป เป็นรูปนิ่ง เป็นภาพนิ่งเป็นรูปนิ่ง นะ ภาษาอังกฤษเราก็ไม่ค่อยแน่นเหนียวเท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็ นี่ก็คือที่ที่เขาเรียกว่า ถ้าเรามายืนอยู่ตรงนี้ แม่ไม่อยากไปเนี่ยเพราะว่ามันจะเห็น ที่ถือไม้เซลฟี่ ถ้าเรามายืนอยู่ ตรงนี้ ตรงนี้คือเมือง ulm นะ ตรงนี้คือเมือง ulm จากเรายืนอยู่ตรงเนี้ยถ้าเราจะไปกรุงโรมเนี่ย จะไปกรุงโรมหรือว่าจะไปที่มิลานมิลาโนหรือซูริกนี่คือเส้นทาง ไปนิวยอร์ก มาดริด นะลอนดอน จะไปอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีทางออกยกเว้นคือเมืองไทยไม่เห็น <laughs> อ่ะ มาละมาละเข้ามาละ คือที่ควบคุม เข้ามาละเข้ามาละ เสียงได้ยินเสียงละ อีกนานไหมนี่ นานไหมนี่ ลองดูดิ เราก็อยากเห็นเขาแล้วเนาะ เมื่อไหร่จะ มาให้เห็นน่ะ มายัง มายัง ออกยัง ยังเด้อยังยังเด้อ ยังเด้อยังเด้อ ยัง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  ยังเด้อ รอนานแล้วเด้ รอนานแล้วเด้รอนานแล้วเด้อ รอนานแล้วเด้อรอนานแล้วเด้อ รอนานแล้วออกไปยัง ยังออกยังออกยังออกยัง ออกยังออกยัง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  กลุ่มนี้จะออกไปก่อน กลุ่มชุดดำเนี่ยจะออกไป ทางออกทางออก
Und wer macht uns da jemand auf?
เอา
Hier.
ไปละเข้าไปแสดงข้างใน ไปแสดงข้างในละ ไม่เห็นไหม ไปนี่ดีกว่า ไม่เข้าท่า แต่ว่าก็เป็นลักษณะของ ที่เขาจะแสดงอันนี้บนเวที เครื่องดนตรี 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 ก็ ให้เห็นดูว่าเขามี เครื่องดนตรีกัน
Meine sehr verehrten Damen und Herren, liebe Kinder, das waren die Magic Flames aus Wolfsburg-Hattorf unter der Leitung von Angela Merz-Angelini. Herzlich willkommen hier.